ร่วมสนับสนุนโดย น้ำส้มสายน้ำผึ้งซิริชิน อร่อยจริงต้องลอง คนนี้ฮอตจริงอะไรจริงค่ะ เรียกว่าฮอตแบบไม่รู้ตัวเลยก็ว่าได้ หลังจากหนุ่มศาล สานศิลป์ปล่อยเพลงแรกระเบิดเวลาออกมา เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์งานนี้ก็ทะยานไต่ขึ้นไปอยู่อันดับต้นๆของทุกๆที่ค่ะ และล่าสุดกับเพลงขอบใจเด้อซึ่งก็ฮอตยิ่งกว่าทำเอาเจ้าตัวปลื้มสุดๆไปเลยค่ะ
ผลงานล่าสุดก็ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ปล่อยไปยังไม่ถึง 2 เดือนนะครับ ผลงานเพลงขอบใจเด้อตอนนี้ยอดวิวจะถึง100 ล้านแล้วนะครับ ตอนนี้ 90 92 ล้าน ยังไงก็ขอขอบคุณแฟนเพลงทุกๆท่านครับผม คือตอนแรกที่ได้ฟังไกด์แล้วก็ตอนร้องเนี่ยคิดว่าคงสู้ระเบิดเวลาไม่ได้ แต่ว่าผลตอบรับกับตรงกันข้ามเลยคือมันดีกว่าระเบิดเวลาอีก
มีคนเอาเพลงของเราไปร้อง cover มากๆ โดยเฉพาะนักร้องดังๆเอาเพลงเราไป cover เยอะมากเลย
ก็ดีใจครับ เพราะว่า ความใฝ่ฝันของเราอ่ะคือเราชอบร้องเพลง แต่ว่าที่เหนือกว่านั้นคือ มีคนเอาเพลงเราไปร้อง มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับ
โดยเฉพาะแบบได้ฟังนักร้องที่แบบดังๆก็เอาเพลงเราไปร้อง
ชื่นใจ ใช่ยิ่งอย่าง แฟนของน้องเบียร์นะครับ ก็ฝาก cover ของน้องเบียร์ด้วย น้องเบียร์ พร้อมพงษ์ที่เอาไปร้องแบบ เพราะมากๆครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการตอบรับตั้งแต่ระเบิดเวลาแล้วก็ล่าสุดเป็นขอบใจเด้อนี่นะครับ คือยอดวิวไปเร็วมากไงก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกท่านนะครับ ติดตามผลงานของศาลได้เรื่อยๆนะครับ เร็วๆนี้ครับ
แล้วจะมีเพลงเร็วๆออกมาให้เราได้ฟังบ้างไหมคะ
มีครับ ตอนนี้กำลังทำเพลงอยู่ครับ เพลงเร็วๆโจ๊ะ
จะปล่อยเมื่อไหร่คะ
ๆน่าจะอีกประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ฝากติดตามนะครับ ขอบใจเด้อทางช่อง YouTube เซิ้งมิวสิกนะครับ แล้วก็ผลงานต่างๆ ความเคลื่อนไหวต่างๆ ทาง Facebook ของศาลนะครับศาล สานศิลป์ภาษาไทยพิมพ์ไปเลยนะครับศาล สานศิลป์ครับ
เอาจ้า FC หนุ่มศาลรอเต้นกับเพลงใหม่แนวโจ๊ะๆของหนุ่มศาลได้เลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง